ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมคะ เวลาเราต้องไปรับประทานอาหารนอกบ้าน แต่เราดันไม่รู้ว่าเราจะเก็บหน้ากากอนามัยไว้ตรงไหนดี ทางทีมงาน U2T โป่งน้ำร้อน ขอแนะนำไอเดียการเก็บหน้ากากอย่างถูกวิธีดังนี้นะคะ ไปติดตามกันเลย นำกระดาษทิชชู่มาวางไว้บนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นให้เรานำหน้ากากที่เราสวมใส่มาวางไว้บนกระดาษทิชชู่โดยหงายด้านที่ติดกับใบหน้าไว้ และพับกระดาษทิชชู่ขึ้นโดยปิดทับหน้ากากไปเลย พับอีกครึ่งหนึ่งเพื่อให้หน้ากากอนามัยอยู่ในทิชชู่นะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย เมื่อเราต้องไปกินอาหารนอกบ้าน การเก็บหน้ากากก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป หากเรารู้วิธีการเก็บที่ถูกต้องและปลอดภัย ก็จะทำให้เราถอยห่างจากโควิด-19 ไปอีกก้าวหนึ่งเลยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคณะทำงาน U2T ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่